ควันออกกวงกวงกวงครับ โอ้ไฟออกหลอกๆนะฮ้อนขนาดนี้นะ
วันจ้องจ้องจ้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม วันนี้ปากันแล้วครับกับมาบ้านกับข้าวเหนียวครับ วันนี้เมนูอะไรอย่างครับเนี่ย
วันนี้ เมนูแกงผักผีบ้าครับ
ว้าว โอ้โห
เหมาะขนาด
สุดยอดอันนี้พักตามฤดูกาลแล้วเนาะ
ตามฤดูกาลเลยนี่พอดีบ้านผมมีครับนี่บ้านผมมีหลังบ้านเลย
อืม โอ้ สุดยอดเลยครับ
เหมาะขนาดเก็บมาสดๆร้อนๆเลยครับนี่
ยอดมอมอ
เหมาะขนาดเลย
ภาษาไทยของเขาอย่างครับนี่ไอ้
แกง
ภาษาไทยน่าน่าจะพัก
บ่าว
ผัก
ผักผีบ้า
แกงใส่อย่างครับนี่
โอ้เดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยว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 พอครับเราแกงใส่อย่างห้องมีอย่างห้องพักอย่างห้อง
เอาสุดยอดแล้วครับ
เดี๋ยวมาดูนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าจะมีอย่างห้องพักอย่างห้องวิธีการทำจะได้ห้อง
มีเครื่องปรุงอย่างของครับเนาะ
แม่นครับผมไปเลยครับเดี๋ยวมาดูเลยครับผมไปเลย
ครับ วัตถุดิบของเราวันนี้ก็คือนี่ครับผักนะครับ นี่ครับ นี่ครับ หน่อไม้ครับ หน่อไม้ครับนี่หน่อไม้อย่างก็ได้ครับใส่เนาะ ก็จะมีอยู่นี่ครับ เห็ดครับเห็ดขาวเห็ดของขาวบ้านเฮานะครับ ต่อไปก็จะเป็นพระเอกในเรื่องเลยครับ
ผักขี้บ้า
ผักสีบ้านะครับ
เหมาะขนาด
สุดยอดอืม ก็จะมีอยู่ผักนะครับ ผักละหรือผักสะอมนะครับเนาะ ครับ
ก่อนที่จะได้พักได้ไม้อย่างมาก็ต้องมาทำทุกอย่างครับ ซอยเฮ็ดวะ
ตัดเห็ดตัดตีนออกครับ
ซอยนอครับเนาะ ตุบนอซอยนอแหม
มือซอยขนาดนี้นะ เออ มันถูกกฎหมายเนาะมือซอยแต่งซอย
พักยังไม่ได้เด็ดเลยครับเดี๋ยวต้องรอสักการว่าจะเด็ดพักต่อ
มันต้องเด็ดครับเด็ดเอายอดอ่อนๆมาแล้วเด็ดแบบ กินใบมันกินยอดมันอ่อนๆนะครับ คือเขาจะแกงรวมทั้งก้านเลยนะครับ
ห้องห้องกระเด็ดพักครับ
ครับเด็ดเลย
ห้องกระตุบนอ
เด็ดเอาที่มันเฉพาะใบอ่อนๆนะครับ เห็นนะครับเยอะ คือเขาเอาแกงดูหมดแล้วเอายอดมาให้หน่อย
เบาเสียงกบเสียงอึ่งห้องเนาะ
วันนี้ก็ฝนตกแล้วนะ
ไปส่องก่อนไหมไปส่องเขียดก่อนส่องกบก่อน
มาแล้วครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราจะมาตำเครื่องแกงครับ แกงผัก ก็จะมีเครื่องแกงเรามีเกลือ ข่า กระเทียมหอมขาวหรือหอมขาวครับตะไคร้ พริกแห้ง กับกะปิครับผมขาดไม่ได้ครับผม
ลงไปดิ
ครับเริ่มตำแล้วครับผม นี่เขาใส่เกลือครับ หอมขาวครับ ตะไคร้ครับ ใส่พบ
หอกกล้ามเนาะเออเป็น สุดยอดเลยเนาะกล้ามนี่เนาะ
นักกล้ามครับนักกล้าม นักกล้ามนักกลาง
ครับจากที่เรารอตักน้ำพริกเตรียมอย่างไว้เราตั้งน้ำไว้รอแล้วครับเทียมมันเดือดครับเราจะใส่นอครับเทียมมันจะหวาน
โอ้คือรูแรงแท้เนาะโอ้บ่บาบ้านี่
สุดยอดนะครับใส่น้ำพอประมาณนะครับ หนึ่งขวดลิตรนะครับนี่ เดี๋ยวเราต้มนอลงไปมันน้ำจะแห้งเลยครับ
เพื่ออย่างบาเพื่อนอหวานเนาะ
ครับนี่ครับเดี๋ยวรอน้ำเดือดเราจะไปใส่นอเนี่ยครับ
หม้อบาบ้านี่เต่าบาบ้านี่สุดยอดแต่เด้อเออ
ไฟแรงฟ้าใจเหมือนวัยรุ่นมีไฟเลยครับ
ไฟแรงขนาด
ใส่กะปิครับผม แล้วก็โคกต่อไปครับ
เดือดแล้วนะ
โคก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 มีการคว้างซากนะครับนะหมุนซากครับ
ค่อยใส่นอลงไปแล้วครับเพราะว่านอนี่ จะใช้เวลาหน่อยครับการในการต้มนะฮะ มันหืนครับ ใส่ลงไปเลยครับ อืม ไฟก็ฮ้อน
คนกับเมา
ครับทุกคนจากที่เรา ตั้งน้ำต้มนอครับนอหวานได้ที่แล้วนะครับ ต่อไปจะไปปรุงเครื่องเลยครับ นี่ครับ พริกที่เขาตำไว้นะครับ ครับผงนัว ตามใจชอบเลยครับ นี่บ่าวบ้านวันนี้ใส่ประมาณหนึ่งช้อนครับ รสดีครับ นี่แล้วแต่คนชอบนะจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ
บาบานมัก
ประมาณ ครับช้อนปลายบ่าวบ้านนะครับ
บาบานมัน
ต่อไปครับเขาจะเน้นประเภทที่ว่าซุกจ้าๆครับนี่คือ เห็ดขาวครับ เขาจะใส่ก่อนเลยครับ เดี๋ยวก็ใส่เห็ดแล้วให้ไปปรุงเครื่องปรุงต่อไปนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ
คนนี้แล้วเปล่า
สุดยอดเลยครับนี่ จากนี้ไปก็ไปปรุงเครื่องส่วนปรุงเครื่องปรุงอื่นๆรอครับ รอเห็ดซุกเขาก็คือไอ้พักที่บ้านเลยครับ
พอน้ำเดือดนี่นะครับประมาณนี้นะครับอ่า
น้ำ
น่าสู้นะครับนี่ครับนี่กับพระเอกของเขายังนะครับ
ขาดมาได้ครับ
น้ำปลาร้าเนาะ คนเหนือกินกับเหมือนคนอีสานนะครับกินปลาร้าหน่อยต้องใส่ปลานะครับ
อืม
สูตรประมาณต้องเอาน้ำห่อใส่นะครับ ปลาไปตัวเนาะ เอาใส่แต่น้ำนะครับ ปลาร้า เบ้าเหนือครับได้นะครับปลาร้านี่ ประมาณนี้ครับ ปลานิ้นที่ย่างดีนะครับใส่เข้าไปเลย ประมาณนี้นะครับ ต่อไปกับเป็นพระเอกของเรานะครับ ผักผีบ้านนะครับหรือว่าผักสะบ้า ที่เขาเด็ดได้ประมาณนี้นะครับ
อืม ครับ ใส่เลยนะครับเนาะ
ครับผม ใส่เลยครับ ใส่ลงไปเลย มา
เหมาะขนาดครับนี่
รอน้ำเดือดสำก้ำนะครับ เราเอามาใส่ผักละนะครับ
เหมาะขนาดครับนี่หอมละนี่ผมขยักละ
พอขั้นตอนสุดท้ายนะครับพอผักสุกแล้วเราเขาก็ใส่ผักละนะครับลงไปเป็นสุด สุดท้ายนะครับผักละ แค่กินหอมแล้วครับ
แต่นี่เดี๋ยวเขาสกรรมเขากับปตครับเนาะ
ครับผม มันสุกง่ายแล้วผักเนี่ย
โอ้เหมาะขนาดครับทุกคน
โรยแรงโรยแรง
อืม
โรยแรง
เขาควันออกกวงกวงกวงครับ อืมสุดยอดสุดยอดเหมาะขนาด โอ้เก่งซุกเหมาะนะครับตัวอืมตัว
น่ากินนะครับนี่ หลายอย่างเนาะ นี่ครับ
ควันไอออกลงลงลวงครับ อืม
บ้าบ้าจะกินแกงฟักนี่เนาะฟักผีบ้าเนาะ กินแล้วบ้าบ้านะครับ
มันเป็นแค่จืดไปได้ อืมเหมาะขนาด
หน่อไม้เพิ่มเติม
แต่ก็หอมแล้วขอแต่ขอขอกลับมาครับหอมแต่หอมปากโอ้โหนะ
นี่ครับบ่าว
อืม
ขึ้นเข้าดังเลยเนาะ
ขยัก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  เห็นถ้วยเลยครับเห็นถ้วยเลยเห็นถ้วยเลยเห็นถ้วยเลย
เอาจัดนักบ่าวบ้าน อ่ะเต็มๆนะครับนี่สบายนะครับ
เหมาะขนาดครับ
น่ากินนั่นแหละนะครับ ควันจุ้งจุ้ง
ซาจีนมาเล็กกับเบาเนาะ
โอ้โห
เพราะซาจีนมันมี
แบบนี้ครับไปแล้วโอ้ซาจิ้มไปไปแล้วฝนตก อันนี้นะครับ
ไก่นะครับ
ของเมืองเมืองนะครับเหมาะแล้วสุดยอดนี่ โอ้ไอออกหลงๆนะฮ้อนขนาดนี้นะ
คนจ้องจ้องจ้อง
ครับพอหน้าตาครับเออ สุดยอด
จะล้ำก็แบว
เออครับจิ้มครับจิ้ม
หน้าหน้าตาแกงขี้นะครับหน้าตาคนเท้าสมัยไอ้
อืมเดี๋ยว
ยา
อืมลาบไหม
บ่าวทั้งนั้นเลยเด้
นะครับนะครับจิ้มพอจิ้มพอ
ครับเอาไปจิ้มเลยครับ
เอาบ่าวเหยียบเข้าเลยแก้
โอ ขอเข้า
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันตึ๊บตึ๊บกัน
โอ้ ลืมเนาะ เอาซับเอาซับปีนะครับแก้หนาว
อ๋ออ๋อ มันหนาวมันหนาวมันหนาว
อ๋อแค่หนาววันนี้ฝนตกครับอืม
บ้าบ้าน
จิ้มเลยครับจิ้ม
นี่ครับ แกงผักผีบ้า
อื
ฮ้อนเลยครับไออองลวงนี่
ม สุดยอด
เสียดายเนาะมีเฮ็ดเถาเนาะ
อืม
อืม นอครับนอ
ไปเศร้าเหรอไปเศร้าเฮ็ดเถาเหรอ
นอครับ
ไก่อะบ้านของผมนี้
อืม
อืม
มา
มือครับ
ใช่อ่ะ
กินกับจ้อนไข่ลำนะครับต้องกินกับกับมือ
มือครับ มือมือมามา
ดูครับเต็มที่
สุดยอด มา
พักสะบ้านนะครับนี่ คนไทยเขาห้องพักสะบ้านนะครับคนเมืองห้องพักผีบ้า
อืมครับ ป่าครับ เมนู สารอาหาร
สุดยอดมาครับ ทุกคนครับใครชอบคลิปนี้ผมขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ติดตามได้ครับผมสองทางช่องทางครับผม ของติดตามช่องบ้านผมแต่แต่ละลักของเรานี่จะมีสองช่องทางครับหนึ่ง Facebook เป็นเพจครับผมพิมพ์เข้าไปนะครับบ้านเขาเข้าเหนือแล้วก็เห็นช่องทางหนึ่งคือ YouTube ครับผม
ครับ
บ้านเขาเข้าเหนือพิมพ์ภาษาไทยเลยครับเจอแน่นอน
ฝากแน่นอนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับกด subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้
ได้ทำคลิปต่อต่อไปผม
พวกเราในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอ
ลำลำเนาะบ้าบ้านกับข้าวเหนือ
เดี๋ยวผมจบคลิปนี้ผมเดี๋ยวคลิปหน้ามีเมนูต่อไปอร่อยแน่ๆครับอาหารภาคเหนือผม
จบเพียงเพียง ครับ ถ้าเป็นเมนูอย่างรอติดตามครับ
เดี๋ยวไปก่อนแล้วผมบ๊ายบายครับผม
วันนี้บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ
ครับดีครับ มีมันวะครับมีมันเนี่ย
กินนะ
มาแล้วมา
พักเงี้ยเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไป นี่ออกแกนี่ออกเข้าต่อกันเฮาอ่ะ
เมื่อไหร่เนาะ
ดำอยู่ นั่นเป็นมันออกเลยมันแม่แม่พูดว่า
นายสองมันก่อน